เป็นไงบ้างคะพี่วินงานวันนี้
ครับผมก็อร่อยครับงานวันนี้ งานวันนี้คือ
คือเป็นแบบสิ่งที่พี่วินชอบอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะการ
ใช่ครับคือวินเป็นคนชอบทานอาหารอยู่แล้วแล้วก็ชอบทานขนมมากจริงๆงานวันนี้ต้องบอกว่าวินได้เดินทุกชั้นแล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าเราชอบมากเพราะว่าแต่ละร้านที่เขานำมาเปิดที่ Central Embassy เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านที่แบบมีชื่อเสียงมากแล้วก็กว่าจะซื้อได้นี่คือยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่ามารวมที่นี่แล้วก็เรียกว่ามาที่เดียวคือครบเลยครับ
แล้วถ้าถามว่าแบบชอบร้านไหนที่สุดพี่วินแบบมีร้านในดวงใจไหมคะตั้งที่แบบพี่แบบไปเดินชิมมา
ถ้าร้านในดวงใจเนี่ยผมว่าร้าน Souri น่าจะเป็นร้านที่เราชอบ
มันก็ต้องเป็นสุเรียเนาะ
ใช่เราชอบมากที่สุดเลยเพราะว่าของเขา quality ดีจริงๆ
อืม
ครับแล้วก็สวยด้วยใช่
และเห็นว่าซูรีก็คือมีเมนูที่เป็นแบบ special เลยสำหรับที่นี่โดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เป็นเมนูเป็นตัว flavor ใหม่นะครับที่เรา develop เนี่ยเพื่อ Central Embassy กับอิเวนต์นี้เลยนะครับผมกับ Fruity White Tea นะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากทานเนี่ยก็ต้องมาทานที่นี่ที่เดียวสาขานี้สาขาเดียวครับ
แล้วรสชาติใหม่อันเนี้ยเป็นประมาณไหนอะคะแบบแฟนๆจะได้มาลอง
คือเริ่มต้นจาก concept ที่ผมอยากจะทำรสชาติผลไม้ก่อนเพราะว่าส่วนตัววินเป็นคนชอบกินผลไม้มากคือชอบกินทุกประเภทเลยครับแล้วก็เราก็เลย
ค่ะ
come up with แบบผลไม้อันหนึ่งที่เรายังไม่เคยทำก็คือฝรั่งก็คือ guava นั่นเองเราก็เลยแบบลองเอา
ค่ะ
guava มาแล้วก็ลอง develop ดูว่าจะเข้ากับอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาเป็น white tea ก็คือชาซึ่งเป็นตัวครีมชีสด้านนอกนั่นเองและด้านในก็จะเป็นตัวของฝรั่งอยู่ด้านในเจลลี่
อันนี้ก็คือรับ summer เลยใช่ไหมคะรสชาติ
ใช่ครับรับ summer
แล้ว
แสดงว่าต่อๆไปก็อาจจะมีแบบรสชาติใหม่ๆซึ่งแบบเข้ากับ
ทุกเทศกาลอะไรอย่าง
แต่ละฤดูอะไร
ใช่ใช่ครับครับนั่นคือสิ่งที่
เงี้ยด้วยใช่ไหมคะ
Souri พยายาม maintain แล้วก็ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วครับในการที่เราออก R&D แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง Summer ก็รอติดตามได้เลยเราจะมีรสชาติของช่วงเทศกาล Summer โดยเฉพาะ
และอย่างรสฝรั่งพี่วินมัน develop ยากไหมคะเพราะมันก็ดูเป็นผลไม้ที่แบบว่า
จริงๆผมว่าความยากของ
นี่นิดนึง
Souri เนี่ยคือหา component ที่เข้ากันมากกว่าเพราะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟน Souri อยู่แล้วจะรู้ว่าเราจะมีการ mix and match รสชาติแทบจะรสชาติที่เราออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการจะหารสชาติ2อย่างหรือ3อย่างที่มันลงตัวเข้ากันเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ยาก ครับ
แล้วเห็นเมื่อกี้ได้ลองทำด้วยเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ยากครับ <laughs> ยาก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 ครับคือเราก็ไม่ได้ถนัดเป็นสายลงมือทำสายประดิษฐ์อะไรขนาดนั้นครับก็แต่ว่าจริงๆก็เราก็พยายามที่จะทำให้มันออกมาเป็นนี่มีการซ้อมแล้วนะครับ
ยาก เออ อ๋อมีก็มีการซ้อมแล้วใช่ไหมคะ
คือทีมก็คือแบบว่าส่งแบบวิธีการทำอะไรมาให้ผมเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ก่อนมาถึงวันนี้พี่วินซ้อมไปกี่รอบคะ
ก่อนมาถึงวันนี้เหรอครับก็ จริงๆมีโอกาสได้ลงมือเนี่ยก็คือตอนนี้เลยแต่ว่าซ้อมที่แบบลองดูเขาส่ง list มาให้ดูดูส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งทำการบ้านมาอยู่
ฝากหน่อยค่ะว่าแบบเอ้ยงานนี้มีถึงวันไหนแล้วก็มาชิมมากระลองแบบ special ที่นี่ทีเดียว
ครับผม ครับผมฝากงานนี้ด้วยนะครับก็จริงๆงานวันนี้เนี่ยงานนี้เนี่ยครับมันมีถึงวันที่6เมษายนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าใครที่เป็นสาย foodie เนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยเพราะมีทั้งอาหารครบอย่างที่ผมบอกแล้วก็มีทั้งของหวานครบนะครับอย่าง Souri ก็อยู่ชั้น4นะครับก็จะเป็นโซนของ Sugar Cake นะครับซึ่งก็จะเป็นชั้นทั้งชั้นเนี่ยก็จะเป็นของหวานหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าแบบทานอาหารเสร็จแล้วก็มาชั้น4ได้เลยแล้วก็มาชิมของหวานได้ทั้งหมด
ค่ะพี่วินพูดถึงสาขาสุรีหน่อยขยายสู่ต่างจังหวัดแล้วเป็นจังหวัดแรกที่พัทยา
ครับ ใช่ ใช่ครับก็จริงๆเรามี plan หลายหลายจังหวัดเนาะแต่ว่าเราเลือกไปที่พัทยาที่แรกเนี่ยเพราะมันใกล้แล้วเราอยากจะดู
อืม
run ระบบด้านในก่อนว่าโลจิสติกเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราไปส่งต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างก็ผ่านไปตามแผนก็ทำได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับต่างจังหวัดที่ไกลมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอมันเหมือนเปิดวันแรกวันที่22ใช่ไหมคะ
ครับ
มันผ่านมาประมาณเนี้ยมาถึงวันเนี้ยมันมีแบบอุปสรรคหรือมันมีแบบปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมพี่วิน
โอ้ปัญหาเกิดขึ้นทุกสาขาครับ
ความยากของการที่แบบ
<laughs> คือหมายถึงว่าหลังบ้านเนี่ยมันก็มีเรื่องราวให้เราแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับแต่ว่าทุกสาขาที่เราเปิดเราก็พยายามจะปิดรอยรั่วตรงนั้นแล้วก็เตรียมตัวให้ดีมากที่สุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท้าทายสำหรับต่างจังหวัดมันเป็นเรื่องโลจิสติกส์จริงๆเพราะว่าขนมของเราเนี่ยมันจะต้องอยู่ chill
มันต้องอยู่สักพัก
แล้วก็ต้อง freeze บ้างบาง ingredient อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายสำหรับเรา
แล้ว feedback สำหรับอ่ะ
ครับ
พัทยาเป็นไงบ้าง
โอ๊ยดีมากครับดีมากก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็มันเหมือนเป็นครั้งแรกเหมือนกันเราก็ลองว่า มันจะ work ไหมมันจะโอเคไหมลูกค้าจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าดีมากๆแล้วก็มีลูกค้าต่างชาติค่อนข้างเยอะที่อาจจะยังไม่เคยทานของเราแต่ว่าพอไปเห็นที่พัทยาแล้วรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนลองไปทานดู
แสดงว่าเดี๋ยวก็จะมีจังหวัดที่2 3 4
แน่นอน
ถัดมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอน
เออ
มีแผนจะครบ77จังหวัดเลยไหม
<laughs>
จะขยาย
โอ้
มีไหมคะ
จะพยายามครับ
สุรีทั่วไทย
จะพยายามครับ <chuckles>
มาที่เรื่องเล็บบ้างเฮ้ยวันนี้เล็บพี่วินแบบว่า
อุ๊ย
เออเห็นแวบๆว่ากี่สีแบบ
เห็นแวบๆโอ้
โอเค
อันนี้คือทำครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยไหมคะกับการ
ทำ ครั้งแรกเลยครับ
ทำเล็บ
ทำถึง 5 ทุ่มครึ่งเมื่อวาน
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
คือเราทำครั้งแรกไงเราก็คิดว่าแบบเออเขามา paint ๆเนี่ยครึ่งชั่วโมงเสร็จโอ้โฮนั่งไปตั้งแต่6โมงยัน5ทุ่มยังไม่เสร็จเลยใช่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับแล้วก็
เตรียมเล็บนู่น
แต่ละเล็บก็คือเราก็คิดสดณตอนนั้นเลยไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสนุกดีครับสนุกดี
แล้วแต่ละเล็บมันแบบ มีความหมายยังไงไหมคะพี่วินแบบว่าทำไมถึงเลือกเป็นแบบเล็บนี้เป็นสีนี้อะไรยังไงแบบ นิดนึงได้ไหมเออ
นี่ไง นี่หมาผมเองเนี่ยอันนี้ Cartier นี่ครับ ไม่อุ๊ยไม่ชูไม่ได้แต่ว่ามันคือนิ้วเนี้ยครับนิ้วนี้เป็นโลโก้ Souri นะครับผมแล้วก็นี่เป็น Puma นะครับ
อ่า
ก็มองดี อันนี้ Prada นะครับอันนี้ Tiffany
อวดขออวดแบบ
อวดแบบใหม่แบบชัดๆเออ
อ่า
ว่าเราเป็นหนุ่ม Gelboy แล้วเราต้องเต้นเพลง Gelboy แน่เลย
นั่นไงผมว่าแล้วผมว่าแล้วผมโดนแน่เลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องไปซ้อมก่อนเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้แอบซ้อมแล้วแต่ยังจังหวะยังไม่ค่อยตรงกับผมเท่าไหร่
มันต้องโดนไงเพราะว่ามันเข้ากับ
ผมก็เลยต้องแบบใช้เวลา
มันผิดที่จังหวะเนาะ
<laughs> จังหวะไม่ค่อยตรงใช่ใช่ครับ
รอติดตามในโซเชียลแล้วกัน
แฟนๆก็คือรอติดตามได้เนาะ
ใช่ครับรอติดตามครับ
แล้วพอมันทำครั้งแรกมันติดใจไหมพี่วินหรือว่าพอเจอ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงไปแล้วคือถอดใจเลยรอบหน้าไม่อีกแล้ว
ก็สนุกดีนะวินว่าแต่ว่าก็จะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้เพราะว่าอันเนี้ยเราไปคิดสดไงมันเลยอาจจะแบบช้าด้วยอะไรเงี้ยกว่าจะคิดออกแต่ละเล็บเงี้ยครับ
เพิ่งประกาศมาจะมี fansign ครั้งแรกใช่ไหมคะเดือนหน้า
ใช่ครับ ใช่ เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยว่าลานจอดรถด้วย <laughs> ครับก็ตื่นเต้นดีหมายถึงว่า จริงๆเราอยากไปนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เรามี fansign ของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยว แอบลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
เราต้องมีการแบบไปเตรียมตัวหรือลองไปปรึกษาเพื่อนๆที่เขามีไว้ก่อนบ้างไหมคะ
เราก็แอบไถดูใน TikTok แล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไง
แสดงว่าเราพร้อมรับมือเลยกับทุกรูปแบบ เพราะแฟนๆเขาอาจจะเตรียมมุกมา
ไม่รู้
เออเขา
จีบ
<laughs> ไม่รู้
เตรียมมุกมาจีบเตรียมบล็อกมาให้อะไรอย่างเงี้ย
มาอะไรแบบนี้ก็ได้
เอ่อ
เรามีแบบเตรียมคิดมุกไว้แบบรับมือกับแฟนคลับไหมคะว่าแบบจะโดนจีบหรือโดนแบบ
เดี๋ยวรอดูครับรอดู
โพไหนจีบมากที่สุด
เขาอาจจะโดนผมจีบก็ได้นะครับ
อ่า
อุ้ย
หรือว่าเราอยากเป็นโพ
อ่านี่ข้างหลังเขาเตรียม
ข้างหลังเขา
ให้โพมามี
ตัวนะ
เตรียมตัวเลยนะ
รอดูครับรอติดตามรอติดตาม
หรืออาจจะมีแบบโพมามีมาแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างงี้ take care ปรึกษาปัญหาชีวิตเราเตรียมพร้อมรับมือมากน้อยแค่ไหน
มัมมี่มีด้วยเหรอครับผมเป็นพี่อย่างเดียวนะครับ
อ๋อยังเป็นพี่อย่าง
ใช่
เป็นพี่
เดียว
เป็นพี่อย่างเดียว
วินอย่างเดียวเลย
อ่ะถามถึงที่ผ่านมาเมื่อกี้เราไปขึ้นประกาศรางวัลที่ประเทศจีนนะคะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ที่ฮ่องกงใช่ครับก็ ตื่นเต้นครับคือปีที่แล้วเนี่ยผมไปในฐานะผู้ได้รับรางวัลนะครับแต่ว่าปีเนี้ยเราเป็นโอกาสที่ได้มอบรางวัลก็เป็น feeling อีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็เรียกว่าเริ่มเอาอยู่มากขึ้นรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าครั้งแรกแต่ว่าทุกอย่างก็ยังรู้สึกว่าเรายังรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
ต่อไปแบบจะให้เห็นวินเป็น MC เป็นแบบว่าไปเชิญรางวัลที่ต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามไม่แน่ใจ
เรียกว่าเรารับงานไหมแบบ MC ต่างประเทศอะไรอย่างงี้
โอ้พูดให้รู้เรื่องก่อนนะตอนนี้พูดยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยอย่าเพิ่งเป็น MC
ถือว่ามันเป็นทางที่ใช่ไหมคะพี่วิน
ครับ โอ้ยน่าจะอีกไกลนะน่าจะอีกไกล
แสดงว่าแบบวันนั้นกว่าพี่วินจะไปก็คือแบบทำการบ้านหนักมาก
ใช่ครับก็มีการเตรียมไปว่าเราต้องแบบพูดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วจะมีงานเพลงต่อไปในเมื่อไหร่อะ
เพลงเหรอครับ
ใช่ค่ะเราก็มี
เพลงเนี่ยกำลังคุยอยู่ครับผมแล้วก็เป็น process ที่กำลังเตรียมตัวแล้วแต่ว่ามีแน่นอนในปีนี้ครับผม
แล้วผลงานซีรีส์เห็นบอกว่ามีแบบปิดไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ใช่ครับก็ Enigma 2 ถ่ายปิดกล้องไปสักพักหนึ่งแล้วครับก็อยู่ในช่วง process ที่เป็น post production แล้วครับแล้วก็น่าจะได้ on เร็วๆนี้น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับแล้วก็เรื่อง Scarlet Heart ก็จะเริ่มถ่ายทำเร็วๆนี้แล้วแน่นอนครับ
เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะพี่วินสำหรับ Scarlet Heart
เตรียมพร้อมเพราะว่านี่เพิ่งจะกลับมาฟิตร่างกายอีกรอบเพราะมีช่วงก่อนหน้าเนี้ยแป๊บเดียว2-3อาทิตย์ผมขี้เกียจผมก็เลยแบบไม่ได้ออกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบคิวเริ่มวางแล้วโอเคเราเริ่มมีเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเรากลับมาฟิตจริงจังอีกที
แสดงว่าแบบในซีรีส์เรื่องนี้แฟนๆเห็นพี่วินแบบร่างทองแน่นอน
แน่นอน แน่นอน
เห็นว่าช่วงนี้พี่วินแบบว่ามา active ในโซเชียลเยอะมากขึ้นใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นเป็นยังไงบ้างคะแบบสนุกไหมมาท่องโลกโซเชียลกับแฟนๆเห็นมีแบบแอบไปแซวไปตอบเมนต์แฟนคลับเยอะด้วย
เออ ใช่ครับเราก็พยายามคือก่อนหน้าเนี้ยต้องบอกว่างานในประเทศผมอะแทบจะแบบอยู่ต่างประเทศหมดเลยงานของผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเรียกว่าได้พูดคุยกับแฟนคลับได้ใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปช่องทางออนไลน์เนี่ยแหละครับที่จะทำให้เราใกล้ชิดกัน
เห็นมีแบบเดี๋ยวนี้จะหันไปเป็นดาว TikTok ได้ไหมคะ เริ่มแบบคอนเทนต์เต้นเยอะขึ้นอยากเป็นแบบสายเต้นสาย
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่
dance อะไรอย่างนี้ไหม
อะไรนะ
เราอยากเป็นสาย dance ไหม
ไม่แดนไม่แดน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดซับ